โอ้ยหิว โอ้ยหิวละกันไม่ได้กินอะไรมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยตังค์หมดตั้งแต่ต้นเดือน ทำยังไงดีเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้อืม หน้าบ้านเรามีอะไรกินมั้งเนี่ยโอ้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 ตำลึงตำลึง นี่มันต้นตำลึงนี่นะ ขอกินรองท้องหน่อยละกันหิวไม่ไหวแล้ว อืมอืมอืม ฝาดละกันใครจะกินได้เนี่ยดูฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ยนั่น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 ต้นนี้น่ากินต้นนี้น่ากินกินได้ไหมเนี่ย อืม อีไม่ไหว
ฮัลโหล Delivery มีอาหารมาส่งเหรอคะ อ๋อ ที่สั่งเอแคลร์แซนด์วิช น้ำหวาน ช็อกโกแลตไปเมื่อกี้นี้ ได้แล้วเหรอคะ เร็วจังเลยอะอะค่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 ะวางไว้หน้าบ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูออกไปเอา เท่าไหร่นะคะเจ็ดร้อยหรอ เดี๋ยวหนูโอนให้ไปเลยพันหนึ่งค่ะ ไม่อยากให้มีเศษตังค์ในบัญชี ค่ะค่ะค่ะแค่นี้นะคะ โอ้อาหารที่สั่งไปได้แล้วเร็วจังเลย เดี๋ยวหวีผมแล้วออกไปเอาไปกินซะหน่อย
ฮะเมื่อกี้ได้ยินยายเปียกนั่นสั่งของกินมาเพียบเลยหุยมาส่งแล้วด้วยทิ้งเอาไว้หน้าบ้าน แอบเอามากินเลยดีกว่าโอ้โห อะไรเนี่ยมีของกินหรือเปล่าโอ้ อะไรมันจะเยอะจะแยะขนาดนี้เนี่ย มีแซนด์วิชตั้งสองอันตัวเล็กนิดเดียวซื้อมาทำไมเยอะแยะเนี่ย ว้าว อันนี้ก็แซนด์วิชอีกอะไรของเขาเนี่ยโอ้ ข้าวปั้นโอ้หลายเมนู น้ำก็มีโอ้ ช็อกโกแลต มีมีอีกโอ้อาหารแล้วก็มีของหวานด้วยเอแคลร์ ของโปรดเราทั้งนั้นโอ้ยยายเปียกนี่รสนิยมการกินใช้ได้ อืมของกินเยอะแยะไปหมดตัวเล็กนิดเดียวจะกินอะไรหมดเดี๋ยวเราช่วยละกันนี่นี่นี่แซนด์วิชมีสองอัน ให้เราอันนึงเนาะ น้ำหมูน้ำที่บ้านหมดพอดีเลยรอน้ำฝนฝนก็ไม่ตกมีน้ำแล้วจ้าอืมอะไรดีล่ะเอาอันนี้ดีกว่านี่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 โอ้ยตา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 ยเป็นเด็กเป็นเล็กกินช็อกโกแลตอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะมีตั้งสี่อันอ่ะอ่ะอ่ะเราเอาไปสามละกันทิ้งไว้ให้อันหนึ่งถือว่าป้าช่วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นวัยรุ่นอ้วนๆป้าเอามาแล้วจริงๆข้าวปั้นนี้สำหรับพรุ่งนี้เช้าอีกสักมื้อก็ดีอ่ะอืมเสร็จเรียบร้อย ที่เหลือใส่ถุงคืนไว้ให้ละกัน
อืม สวยและ ออกจากบ้านได้ ไหนหน้าของกินของเราอ๋ออยู่นี่เอง ฮะทำไมมีน้อยลักอะแซนด์วิชสั่งไปตั้งสามอันก็มาอันเดียว น้ำก็ไม่มี เฮ้ย ช็อกโกแลตสั่งไปตั้งเยอะ ก็เหลือแค่เนี้ย
งำงำงำหืมอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยเอ้าบ่นอะไรอยู่เหรอยายเปียก
ก็ป้าคะ Delivery อะสิ ส่งอาหารให้หนูไม่ครบค่ะ หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะไปโวยวายกับใครดี
เอ้าแย่จังเลยส่งอาหารนี่ไม่ครบแบบนี้ไปสิไปโวยวายเลยหาทางโวยวายเลยอย่ายอมนะอย่ายอมอืม
เอ๊ะ ป้าคะที่ป้ากินอยู่เนี่ยเหมือนของที่หนูสั่งไปเลยค่ะ หรือว่า
ฮะเปล่านะเปล่านะฉันไม่ได้ของเธอไปนะแซนด์วิชเนี่ยน้ำเนี่ย ขนมช็อกโกแลตพวกเนี้ยฉันเห็นมันวางอยู่ของใครก็ไม่รู้ฉันก็เลยเอามากิน
ฮะ วางอยู่ตรงไหนคะป้า
ก็วางอยู่หน้าบ้านเธอนี่นะ
วางอยู่หน้าบ้านหนูก็ของหนูสิคะ ป้ามาหยิบได้ไง
เอาไม่ได้เขียนป้ายชื่อบอกไว้ซะหน่อยใครจะไปรู้ฉันก็หิวหิวอยู่ไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วถือว่าแบ่งกันกินแล้วกันนะไม่เป็นไรหรอกเธอรวยไม่ใช่หรอเนี่ยฉันช่วยเธอมีอ้วนด้วย
เฮ้ยป้าดิถ้าเกิดป้าอยากกินป้าก็มาบอกหนูดีๆสิคะ ไม่ใช่มาขโมยหยิบไปอย่างนี้ เฮ้ยน่าโมโหจริงๆเลย
ฮ่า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 ได้กินของฟรีของยายเปียกสะใจจริงๆเลย อร่อยอร่อยอืม
ค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางของเดือนนี้ห้าหมื่นแปดกดจึ๊กโอนไปเลยเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ได้อยู่บ้านแบบสบายใจ เอาขยะไปทิ้งดีกว่าเดี๋ยวรถขยะก็จะมาเก็บละ
โอ้ยเหม็นชะมัดเลย ขยะเยอะแยะไปหมดเลยเป็นเดือนแล้วไม่รู้จะไปทิ้งไว้ที่ไหนค่าเก็บขยะก็แพงใครจะไปมีปัญญาจ่ายเก็บไว้ในบ้านก็เหม็นจะแย่แล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ยต้องหาที่ทิ้งแล้ว เอ๊ะ บ้านยายเปียกนี่ ท่าทางจะต้องจ่ายค่าเก็บขยะแน่ๆหรือเราจะไปฝากขยะของเราไว้กับบ้านยายเปียกดีนะ เหม็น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 มาไว้หน้าบ้านยายเปียกนี่แหละเดี๋ยวรถขยะมาก็ต้องเก็บของบ้านยายเปียกเพราะยายเปียกจ่ายตังค์ วางไว้ตรงนี้เลย
ขยะบ้านเรามีอยู่แค่นี้เอาไปทิ้งดีกว่าบ้านเราจะได้สะอาดสะอาด อุ้ยทำไมเหม็นจังเนี่ย ฮะนี่อะไรเนี่ย ใครมาทิ้งขยะหน้าบ้านแล้วเนี่ยเหม็นชะมัดเลยเฮ้ยวางขยะไว้ตรงนี้ แถวนี้ใครจะมาทิ้งขยะที่หน้าบ้านเรานะ
พับผ้าพับผ้าขยะหมดแล้วบ้านก็น่าอยู่ขึ้นมาเลย
ป้าป้ามาทิ้งขยะหน้าบ้านหนูใช่ไหมคะเนี่ย
อะไรนะขยะเหรออู้ไม่รู้ไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้ทิ้ง
ไม่ใช่ป้าแล้วจะเป็นใครล่ะคะแถวนี้ก็มีกันอยู่แค่สองหลังเนี่ย
เอ้าแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงขยะอะจะไปรู้เหรอว่าของใครเป็นของใครขยะมันก็ขยะอะอยากรู้เธอก็เปิดถุงดูเองสิว่าของใครฉันไม่รู้เรื่อง
โอ หนูไม่ต้องเปิดดูขยะหรอกค่ะ หนูอะมีกล้องวงจรปิด หนูเปิดกล้องวงจรปิด ก็รู้แล้วค่ะว่าใครเอามาทิ้งไว้
อุ้ยมีกล้องเหรอลืม โอ้ยขยะป้าเองแหละป้าไม่มีตังค์ให้เขามาเก็บขยะแค่ทิ้งขยะเองอะขอไปทิ้งทุกคนแค่นี้ไม่ได้หรอ
ป้าก็บอกสิคะ แล้วนี่ป้าเก็บไว้นานแค่ไหนแล้วคะเนี่ยเหม็นจะตายกลิ่นเข้าบ้านหนูเต็มๆเลยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ขอโทษนะขอโทษนะงั้นต่อไปเนี่ยป้าจะไม่เก็บนานๆแล้วป้าจะเก็บทุกวันแล้วไปไว้บ้านหนูทุกวันเลยนะมันจะได้ไม่เหม็นโอเคปะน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 ะ
โอ๊ย หนูไม่โอเคได้หรอกค่ะป้า ปืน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  ตั้งแต่ได้กระเป๋าอันนี้มาแล้ว ไปไหนก็ไม่ต้องเดิน ชีวิตดีขึ้นเยอะเลย ปืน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 ว้าว
โอ้ยกว่าจะเดินไปถึงที่ทำงานกว่าจะเดินกลับบ้านเหนื่อยเหลือเกินตังค์จะขึ้นรถเมล์ก็ไม่มีเฮ้ย
ป้าหลบไป
หยุดนะหยุดนะยายเปียกเธอเล่นอะไรของเธอเนี่ยทำข้าวของฉันพังหมดแล้วเนี่ย
ก็ป้า มาเดินไม่ดูตาไม้ตาเรือ ถนนก็มีให้รถวิ่ง ป้ามาเดินบนถนนอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ฉันก็เดินกลับมาจากที่ทำงานแล้วสิเดินมาตั้งสิบห้ากิโลแล้วเนี่ยเหนื่อยจะแย่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยมาขี่อะไรอยู่เนี่ยฮะเธอเอากระเป๋าเดินทางอะไรมาขี่เนี่ยฮะ
อันนี้เป็นกระเป๋าขี่ได้ ฉันซื้อมาแพงมากด้วยนะ
หืมใครถามยะ
ไม่มีใครถามหรอกค่ะป้า หนูแค่อยากบอกป้าว่ามันแพงขนาดไหน
โอ้ยมันไส้ยายเปียกนี่มีกระเป๋าเดินทางขี่ได้ขี่สบายเลยนะเรานี่เดินวันละสิบห้ากิโลสามสิบกิโลเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานแอบขี่ของยายเปียกไปดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินตั้งสิบห้ากิโลอ่ะ
ฮะ ป้า ป้าพูดว่าอะไรนะคะ
เออเออเปล่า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 ป้าพูดคนเดียวว่าอยากกินแตงโมเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละเข้าบ้านแล้ว
ฮ่าเช้าละออกไปวิ่งจ็อกกิ้งให้ร่างกายแข็งแรงดีกว่า ฮะ กระเป๋าสุดซิ่งของเราหายไปไหน
แจ๊ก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 อุ้ยรถคันนี้ขับดีจริงๆขับไปถึงที่ทำงานได้สบายเลย
ฮะ นั่นป้ากับกระเป๋าสุดซิ่งของเรานี่ เอาไปขี่ได้ยังไง ป้าขาป้าขา
โอ้ยยายเปียกรู้ตัวแล้วยายเปียกตามมาหนีดีกว่าหนีดีกว่าไปแล้วไปแล้ว ไปไปไปเดี๋ยวนี้
จับได้แล้วป้ามาขโมยรถหนูทำไมเนี่ย
ขโมยไหนขโมยใครขโมยขโมยอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยฉันไม่ได้ขโมยฉันหน่อย
ก็ป้าเอารถหนูไปไม่บอกเนี่ยมันเรียกว่าขโมย
ก็ฉันเห็นเธอยังไม่ตื่นนอนกินบ้านกินเมืองสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ไม่ตื่นฉันก็ไม่อยากจะปลุกเดี๋ยวจะรบกวนฉันก็เลยเอาไปเลยไง
ไม่ได้ต้องบอกฉัน ก่อน
อ่ะฉันเอารถไปแล้วนะบอกแล้วโอเคยังไปนะบ๊ายบาย
ไม่ได้ไม่ได้หนูไม่ให้ป้าไปไม่ได้
โอ๊ยยายเปียกทำไมเป็นคนขี้หวงอย่างนี้เนี่ยฮะฮะฉันแก่แล้วแล้วฉันต้องเดินไปทำงานตั้งไกลไปสิบห้ากิโลกลับอีกสิบห้ากิโลเธอไม่สงสารคนแก่ฉันเหรอเนี่ยฮะน้ำใจอะน้ำใจสะกดเป็นไหม
เอ้ากลายเป็นหนูผิดเหรอคะที่ไม่มีน้ำใจป้าขโมยของอย่างนี้ป้าไม่ผิดเหรอคะ
ฉันไม่ผิดฉันไม่เคยผิดเพราะว่า ฉันโตแล้วฉันแก่ด้วยเธอต้องให้ฉันยืมไม่รู้จักเหรอบ้านใกล้เรือนเคียงเวลาเธอมีอะไรลำบากฉันก็ช่วยนี่ฉันแค่ขอยืมขี่ไปทำงานแค่เนี้ยทำไมเธอต้องมีปัญหาด้วย
แต่หนูไม่เคยลำบากให้ป้าช่วยอะไรสักครั้งเลยนะคะ
ฉันน่ะช่วยเธอหายเหงา ไปได้แล้วฉันจะไปทำงานทำงาน
ไม่ได้
เอ๊ะทำไมเป็นเด็กพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้เนี่ยโอ๊ยฉันจะไปทำงานสายแล้วนะ
ครั้งนี้ยังไงหนูก็ไม่ยอมเพราะครั้งเนี้ยหนูอะมีนัดไปแว้นกับเพื่อนออกไปเยอะๆออกไปเยอะๆออกไปเยอะๆ
โอ๊ยรำคาญเด็กคนใจร้ายคนใจดำคนไม่มีน้ำใจ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ฉันจะไปซื้อบ้านใหม่หลังใหญ่ไม่อยู่กับเธอแล้ว โอ๊ยดึกละไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย เข้านอนเลยดีกว่า นอนแต่หัวค่ำชีวิตคนจนก็อย่างนี้แหละไม่มีอะไรทำถึงเวลาก็นอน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 
โอ้ชีวิตคนรวยอย่างเราตกดึกไม่มีอะไรทำก็เปิดซีรีส์บน iPad ดูโอ้โอ้โอ้นี่เรื่องอะไรเนี่ยคืนสยองสิบสองโมงสงสัยจะหนังตลกแน่ๆเลยเปิดดูดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลยนี่มันหนังผีนี่นะ ฮะหมาหอนสงสัยเห็นผีแน่ๆเลยไอ้ผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยผีหลอกผีหลอก
เฮ้ยใครเป็นไรใครเป็นไรเฮ้ยยายเปียกเสียงยายเปียกนี่โดนโจรปล้นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยยายเปียก
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้าผีหลอกผีหลอก
เฮ้ยยายเปียกเป็นไรยายเปียก
มีผี
ผีอะไรมันไม่
ปั๊บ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 
อะไร เสียงอะไรเนี่ยฮะ
หมาหอน
หมามันก็หอนทุกคืนนั่นแหละโอ้ยมันไม่มีผีหรอกตกอกตกใจหมดเลยนึกว่าโดนปล้นปลอดภัยดีใช่ไหมเนี่ย
ปลอดภัยดีอะป้าแต่หนูกลัว มันมีผีจริงๆนะหนูดูหนังผีอยู่หมามันก็หอนออกมาเลย
โอ้ยไร้สาระไร้สาระนอนเถอะนอนเถอะฉันจะกลับไปนอนบ้านฉันแล้ว
ป้าป้าอย่าไปเลยป้าคืนนี้ป้านอนมาเป็นเพื่อนหนูได้ไหมล่ะ
โอ้ยกลัวขนาดนอนคนเดียวไม่ได้เลยเนี่ย
นะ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 นอนกับหนูเถอะนะป้าก็เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีคอยช่วยเหลือหนูไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะนอนเป็นเพื่อนเธอเธอก็เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีคอยช่วยเหลือฉันตั้งเยอะฉันก็เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีคอยช่วยเหลือเวลาเธอมีปัญหางั้นเราก็เป็นเพื่อนบ้านที่รักกันรักกัน เย้ รักกันเนอะรักกันเนอะ นอนเลยนอนเลย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ